ศึกเรือยักษ์จ้าวสมุทรโดนหวดด้วยอาวุธ ยี่สิบห้า ชุด จากกรณีกองทัพสหรัฐยอมรับว่าเรือลาดตระเวนของตน ได้ยิงขีปนาวุธสกัดกั้นสอยเครื่องบินขับไล่ขั้นสูงรุ่น F A สิบแปด F Super Hornet ของกองทัพเรือร่วงตกลงไปในทะเลแดงนั้น มีข้อมูลเพิ่มเติมดังนี้ รองประธานาธิบดีเยเมนระบุว่า กองบัญชาการกลางของสหรัฐยังไม่เปิดเผยความจริงทั้งหมด เกี่ยวกับการยิงเครื่องบินรบ F สิบแปด ตกลงในทะเลแดง ว่าเหตุใดเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Harry Truman จึงปิดระบบและเครื่องยนต์ทั้งหมดใกล้ซูดาน มีการโฆษณาชวนเชื่อว่าการโจมตีเยเมนได้สังหารโฆษกกองทัพฮูตี เรื่องนี้สร้างความฮาอย่างมาก เมื่อพลตรียายาซารีโฆษกกองทัพที่ถูกอ้าง ปรากฏตัวฟื้นคืนชีพพร้อมประกาศว่า กองทัพฮูตีประสบความสำเร็จในการทำให้เครื่องบินรบ F สิบแปด ของสหรัฐตกเหนือทะเลแดง โดยอธิบายขั้นตอนกลยุทธ์ของบรรดานักรบรองเท้าแตะที่ซับซ้อนสรุปง่ายๆว่า พวกเขาได้ติดตามกองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Harry Truman รหัส ซี วี เอ็น เจ็ดสิบห้า มาตั้งแต่ปรากฏตัวในทะเลแดงตอนเหนือตั้งแต่ออกจากคลองสุเอซอียิปต์ จนเคลื่อนตัวไปถึงซูดานทวีปแอฟริกาตรงข้ามซาอุดีอาระเบีย ได้ดับเครื่องยนต์ทั้งหมด ปิดระบบป้องกันภัยทางอากาศป้องกันสอยพวกเดียวกันเอง เหลือแต่เรดาร์ควบคุมจราจรการบิน จากนั้นส่งเครื่องบินสอดแนม เครื่องบินขับไล่ F สิบแปด Super Hornet และเครื่องบินรบขั้นสูงรุ่นอื่นบินขึ้นจากดาดฟ้าเรือ ช่วงจังหวะนั้นเรือยักษ์จึงไร้เกราะป้องกันตัวเอง ต้องหวังพึ่งพิงระบบป้องกันภัยทางอากาศจากเรือรบคุ้มกันได้เท่านั้น ซึ่งเป็นจุดอ่อนช่องโหว่ที่เยเมนตรวจพบ และเคยใช้โจมตีเรือยักษ์ไอเซนฮาวจนพังยับเยินมาแล้ว จึงฉวยจังหวะวินาทีทองนั้นโจมตีอาวุธฝูงใหญ่ ยี่สิบห้า ชุด ในสัดส่วน หนึ่งต่อสอง คือขีปนาวุธร่อน แปด ลูก และโดรนกามิกาเซ่ สิบเจ็ด ลำย้อนเกร็ดสวนหมัดออกไปทันทีทำให้ทหารอเมริกันบนเรือยักษ์นี้ ที่ขาดประสบการณ์รบจริงในสงครามกลางทะเล เกิดความตื่นตระหนกสับสนวุ่นวาย หวาดกลัวจับต้นชนปลายไม่ถูก จึงสื่อสารถึงบรรดาเครื่องบินขับไล่ F สิบแปด และรุ่นอื่นที่กำลังมุ่งหน้าไปห่างจากชายแดนเยเมนราว หกร้อย กิโลเมตร ให้ยกเลิกการโจมตีเป้าหมายได้ตามที่คาดหวังไว้ คว้าน้ำเหลวยูเทิร์นบินย้อนกลับมุ่งไปยังทะเลแดงตอนเหนือเพื่อปกป้องยานแม่ เรือบรรทุกเครื่องบินรังใหญ่ ที่มีชีวิตทหารอเมริกันรวมพล หกพัน นาย มีความเร็วเรือแค่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่อาจระดมฝีพายจ้ำอ้าวหนีอาวุธอะไรได้ทัน ในระหว่างนั้นเรือคุ้มกันลาดตระเวนติดขีปนาวุธนำวิถี USS เกตตี้สเบิร์กไทคอนเดโรกา รหัส ซี จี หกสิบสี่ ที่ประจำการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หรือกว่า สามสิบห้า ปีก่อน ความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมตร กว้าง สิบเจ็ด เมตร ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีทหารประจำการ สามร้อยสามสิบ นาย ใช้เรดาร์มัลติฟังก์ชันค้นหาทางอากาศ เรดาร์ควบคุมการยิง ขีปนาวุธโทมาฮอค ขีปนาวุธฮาพูน ปืนกล ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สำคัญคือระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ อาร์ ไอ เอ็ม จำนวน ห้า รุ่น ความเร็วจรวด สามจุดห้า มัคพิสัย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ได้พยายามยิงขีปนาวุธสกัดกั้นหาอาวุธที่สาดมาทั้ง ยี่สิบห้า ชุดเหล่านั้น แต่กลับไม่สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งที่พุ่งเข้ามาหานั้นคืออาวุธของข้าศึกหรือเครื่องบินรบพวกเดียวกัน การสู้รบที่ดุเดือดที่สุดในทะเลแดง ส่งผลให้เครื่องบินขับไล่ F สิบแปด จึงถูกยิงร่วงตกไปใต้น้ำ หลังจากโดนกองกำลังขีปนาวุธ กองทัพเรือ และกองทัพอากาศเยเมนโจมตีหวดไปสองครั้ง ยานแม่เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Harry Truman พร้อมชีวิตทหารหลายพันนาย ถูกบังคับให้ล่าถอยถอนทัพจ้ำอ้าวไปทางตอนเหนือของทะเลแดง ซึ่งก็ยังไม่พ้นระยะโจมตีของเยเมนอยู่ดี ถ้าจะให้ชัวร์ต้องหนีไปไกลถึงไซปรัสทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่ถ้าพวกเขายังดื้อรั้นป้วนเปี้ยนในทะเลแดง สุดท้ายคงต้องขนกลับไปเข้าอู่ประผุ เขาทำสียาวนานอีกหลายปีเหมือนเรือยักษ์รุ่นพี่โดนกันมาก่อนแล้ว สิ่งที่จุกในอกคือเครื่องบินขับไล่ F สิบแปด ที่ถูกยิงตกนั้น เป็นหนึ่งในสามลำที่เพิ่งเผยภาพกำลังบินขึ้นจากยานแม่ เพื่อโชว์ภาว่าได้ทิ้งระเบิดและทำลายกองทัพรองเท้าแตะ แต่บัดนี้เสียท่ากลายเป็นแนวปะการังเทียมในทะเลแดงไปก่อนแล้วนั่นเอง โปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป